สวัสดีครับผมคุณตุ้ยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำที่ดินเนื้อที่หนึ่งไร่ตั้งอยู่ถนนสุขาภิบาล5ซอย3 2แยก3นะครับผมหรือซอยวัดพรพ,ลพระล่วงนะครับผมปากซอยจะมีจุดขึ้นลงทางด่วนสุขาภิบาล5นะครับผมหรือทางด่วนฉลองรัฐนะครับผมการเดินทางน,นะครับผมเข้าจากถนนสุขาภิบาล5ถึงที่ดิน ประมาณ1.1กมท่านั้นนะครับผมอซอยสุขาเิบาล5ซอย32จะเรียกว่าซอยวัดพ,พรพะล่วงนะครับผมที่ดินหน้ากว้างตามถนนประมาณ58.288เมตรครับผมด้านหลังลึกประมาณ27.45เมตรครับผมที่ดินหน้ายาวตามถนนสวยมากเลยนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นแปลงด้านข้างที่ดินนะครับซึ่งถมไว้แล้วจะทำเป็นออฟฟิศคาเฟ่นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม